ส่วนสำนักงานพัฒนาภาคเซหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะก็ได้ออกแจกจ่ายน้ำให้กับชาวบ้านในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงหลังจากฝนทิ้งช่วงน้ำไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคค่ะ พลตรีสราวุธจันทร์ภูมิผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคเซหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาสั่งการให้กำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยและกำลังพลจิตอาสาพระราชทานนำรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด เก้าพัน ลิตรออกแจกจ่ายน้ำสะอาดช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในการอุปโภคพื้นที่อำเภอตะโมดและก็อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงโดยชาวบ้านได้เตรียมภาชนะไว้รองรับนะคะแล้วก็เติมน้ำในบ่อน้ำตื้นหลังพื้นที่ดังกล่าวประสบกับปัญหาขาดแคลนน้ำเพราะฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานานน้ำในบ่อก็แห้งขอดค่ะ
นางนูจันแสงแผดชาวบ้านหมู่ที่สิบตำบลฟ้าละมีอำเภอปากพยูนนะคะก็ได้เล่าว่าตนในโยกับโลกและก็ล้านรวมห้าคนใช้น้ำจากบ่อน้ำตื้นที่ทหารมาขุดไว้หลายปีแล้วแต่ว่าปีนี้เนี่ยแรงนักค่ะไม่มีน้ำใช้มาหลายวันพอเห็นว่าทหารเอาน้ำมาแจกจ่ายก็ดีใจมากค่ะที่ทหารไม่ทอดทิ้งประชาชนทั้งนี้ค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคเสหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็ได้จัดกำลังพลนะคะพร้อมกับรถยนต์บรรทุกน้ำออกแจกจ่ายให้กับประชาชนตามที่ได้รับการร้องขอมาอย่างต่อเนื่องทั้งในพื้นที่อำเภอบางแก้วอำเภอป่าบอนอำเภอตะโมดและก็อำเภอปากพยูนค่ะ
นี่ก็เป็นการลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดพัทลุงที่น้ำไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคเพราะฉะนั้นแล้วก็ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าด้วยนะคะ
อืม อืม ใช่ค่ะ